สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คืนนี้นะคะ ใช้คำว่าคืนนี้พบกับน้องส้มนะคะ กับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อยู่ในฤดูกาลหน้าหนาวนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยมีเวลาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะคะ กับการเลี้ยงแพะวันหยุดของน้องส้มนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ กิจกรรมหลายแฮงนะคะ ทำความสะอาดบ้านซักผ้านะคะ อีหยังหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปยามแลงนะคะ <laughs> ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเด็กน้อยในคอก สำหรับมื้อนี้นะคะ คืนนี้นะคะ น้องส้มสิมาเว้าเรื่องการเลี้ยงแพะนะคะ โดยใช้อาหาร TMR นะคะ ในแบบฉบับของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ท่านผู้ชมก็ว่าน้องส้มย่างหาหยังนะคะ ย่างหาแนวแปรงขนนะคะ พอดีแอนนี่เขา ส้มเปิดประตูเข้ามาแล้วเขามารอนะคะ รอให้แปรงขนให้นะคะ แป๊บนึงลูก แป๊บนึงนะครับ พอละมั้ง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสำรวจก่อนนะแอนนี่นะคะ การเลี้ยงแพะนะคะของน้องส้มนะคะ แต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนนะคะ ขอเป็นแบบภาษากลางนิดนึงนะคะท่านผู้ชม แต่ก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่าส้มอ่ะจะไปตัดกฐินนะคะ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ น้ำมันที่น้องส้มนะคะ ขับรถไปกลับเนี่ยจะอยู่ที่ 300 นะคะ 1 เดือนนะคะ หลักๆแล้วเราจะตัดกฐินอยู่ที่ 4 ครั้งนะคะ 300 นะคะ เท่ากับ 1,200 บาทนะคะ ต่อเดือนนะคะ นี่คือค่าน้ำมันนะคะ ในการตัดกฐินนะคะของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอน้องส้มเนี่ยเหมือนกับแบบว่าเราน้ำมันก็แพงนะคะ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง เวลานะคะ หน้าที่เพิ่มขึ้น น้ำมันแพงนะคะ ทำให้ส้มไม่สามารถเลี้ยงแพะแบบแต่ก่อนได้นะคะ สิ่งที่แชมเปี้ยนฟาร์มเนี่ยก็คือเลี้ยงแพะมาตลอดระยะเวลา 3 ปีเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราใช้อาหาร TMR นะคะ TMR เนี่ยเราใช้มาโดยตลอดนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้น้องส้มก็ปรับนะคะ ก็คือกฐินเนี่ยนานๆนะคะ จะได้ตัดให้เขากิน แต่ไม่ใช่ว่าตัดแบบเป็นคันรถนะคะ ก็คือจะตัดผสมกับอาหาร TMR ให้เขากินนะคะ จะไม่ได้แบบว่ากินกฐินเพียวๆนะคะ ตอนนี้นะคะอาหารที่เราเอาให้แพะกินนะคะหลักๆเนาะก็จะเป็นหนึ่ง พวก หญ้าเนเปียนะคะหญ้าทุกชนิดที่แชมเปี้ยนฟาร์มปลูกนะคะแล้วก็อาทิตย์นี้เราก็เปิดนะคะ เปิดอาหารหยาบตัวใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือพวกอ้อยคั้นน้ำนะคะ ใครที่ตามเพจของน้องส้มอยู่นะคะจะรู้ว่าส้มจำหน่ายท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำด้วยนะคะรวมถึง ทำอ้อยคั้นน้ำนะคะจำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็ทำโรงทานด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือด้วยความที่ส้มมีงานประจำเนาะส้มก็จะไม่ได้มีเวลาทำในเรื่องของน้ำอ้อยคั้นน้ำนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเอาอ้อยเนี่ยมาเป็นอาหารหยาบให้กับแพะนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องส้มจะให้ดูนะคะว่า อาหารหยาบเย็นนี้ของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่น้องแอนนะคะนี่น้องแอนแม่สาวนะคะ ในนี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะใช้คำว่าวันนี้ดีกว่า วันนี้นะคะอาหารหยาบของเรานะคะ จะมีนรกจักรพรรดินะคะหญ้าหวานอิสราเอลนะคะแล้วก็ อ้อยคั้นน้ำนะคะ เป็นลำๆเลยนะคะเป็นลำๆเลยนะคะท่านผู้ชม อ้อยคั้นน้ำนี่ก็เป็นลำๆลำซ้ำแขนนะคะเอามาปั่นนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะเป็นข้าวโพดนะคะข้าวโพดหมักนะคะ ตัวนี้ข้าวโพดหมัก จะมีบ้างนะคะเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นเป็นข้าวโพดหมักเห็นป่ะ จะมีข้าวโพดหมักบ้างนะคะแล้วก็ จะมีหัวอาหารแพะผิวถั่ว แล้วก็ รำรวมนะคะรำลงสี ชาวบ้านเรานี่แหละนะคะชาวบ้านก็จะขายอยู่ที่ถุงปุ๋ยละ150 บาทนะคะ ส่วนหัวอาหารก็จะอยู่ที่330 บาทนะคะแล้วก็ จะส่วนรำเนี่ยจะเป็น ไม่ใช่สิผิวถั่วนะคะจากกิโลละ15 บาทนะคะอีหยังละแอน ให้เว้ากับท่านผู้ชมก่อนอย่าฝ่ามาสวนหวาเดี๋ยวรูปให้นะคะ เจ้าแอนนะคะ ยามเช้านะคะ ส้มก็สิได้สิใส่วิธีขุนแบบนี้เนาะ ปรืดปรืดนะคะวิธีขุนแบบนี้นะคะ ยามแลงก็คือกันนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะเราจะให้อาหารทั้งหมด3เวลานะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะ ทำไมเราต้องให้3เวลานะคะเพราะว่า อากาศมันชื้นนะคะการที่เราให้หัวอาหาร2เวลาเช้าเย็นเนี่ยจะทำให้ อาหาร TMR มันมีกลิ่นแล้วแพะไม่ค่อยกิน เราก็เลยให้เป็น3เวลานะคะส่วนตอนเนี้ยก็คือย่างเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พอเข้าหน้าหนาวนะคะ เราจะให้อาหารแพะทั้งหมด2เวลานะก็คือเช้ากับเย็นนะคะเพราะว่าพี่น้าเนี่ยต้องทำงานเทศบาลนะคะส้มเองก็ต้องไปทำงานสหกรณ์แต่เช้านะคะ ก็ ให้เขาตอนเช้าแบบนี้นะคะ ก็ให้คือกัน ยามแลงยามเช้าให้คือกันนะคะ ส่วนอ้อยเนี่ยสิตัดไว้ก็คือยามแลงนะคะ ตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้วก็ยามเช้าก็ปั่นนะคะ อาหารเหมือนกันนะคะ ก็คือส้มพยายามจะบอกท่านผู้ชมว่าเรามีอาหารหยาบอะไรอ่ะ เราสามารถปั่นสับให้แพะกินได้เลยนะ อย่างภาคใต้นะคะ เขาก็จะมีพวกปาล์มนะคะ ทางปาล์ม ทางข้าว ทางบักพร้าวจั่งซี้แหม เขาก็สิสับสับสับแล้วเฮ็ดเป็นอาหารTMR ให้เลยนะคะ ว่าแต่มันละเอียดนะคะ ถ้ามันชิ้นใหญ่โพดนะคะ แพะมันกินบ่ได้นะคะ เนาะ เนี่ยเขา ในความคิดของส้มนะคะ แพะ ณ ตอนนี้นะ กับตอนที่เราตัดกระถินอยู่อ่ะ มันมีข้อดีมาก ดีกว่าแต่ก่อนมากๆนะคะ ให้เบิ่งบักแชมป์ อุ้ยแชมป์ แชมป์ตามีแสงด้วย แชมป์น่ะ แทบจะเป็นช้างแล้วอ่ะท่านผู้ชม ทุกๆวันเนี้ย แชมป์เขาแทบจะเป็นช้างแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้สิเห็นได้เลยว่า มันคือความละเอียดจริงๆนะ เนี่ย ชิ้นงานสำหรับเลี้ยงแพะนะคะ ก็จะละเอียดหน่อยนะคะท่านผู้ชม เวลามันบ่ละเอียด มันแข็ง แพะมันบ่ค่อยกินนะคะ นี่จะเป็นคอกรวมๆนะคะ เหล่าแม่พันธุ์ทั้งหลายนะคะ ก็จะกินนะคะ น้องส้มบ่ได้เลี้ยงแพะเน้นว่าต้องอ้วนปึกทุกโตนะคะ แต่ว่าน้องส้มสิเน้นเลี้ยงแพะให้สุขภาพดีนะคะ ไม่โทรมจนเกินไปนะคะ ไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ เพราะว่าแพะบางโตอ่ะอ้วนมาก แล้วส้มมีความรู้สึกว่ามันทับติดยากแหม ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันทับติดยากนะคะ ก็คือจะแบบใส่อินทรีย์ ใส่ธรรมชาติเลี้ยงมันนะคะ มีอะไรก็ให้กินอันนั้นนะคะ สิบ่ค่อยได้แสวงหาว่า โอ้ย ฉันต้องไปตัดกระถินนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่ ณ ปัจจุบันนะคะ ก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยเริ่มมีการเลี้ยงแพะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าช่อง YouTube หลายๆช่องเนี่ยก็จะเปิดประเด็นว่าแพะเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะคะ ก็เลยทำให้เกษตรกรหลายๆท่านหันมาเลี้ยงแพะนะคะ ขนาดรั้วผักกาดนะคะ ปีที่แล้วส้มซื้ออยู่โกลบอลเฮาส์นะคะ 1,400 บาทนะคะ ปีนี้ไปซื้อนะคะ 2,220 บาทนะคะ เหลือใจแรงๆนะคะ เหลือใจแฮงนะคะ แต่ก็ซื้อนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้นะคะ ให้มันจบในขั้นตอนเดียวนะคะ ก็เปลี่ยนจากรั้วไม้ไผ่เป็นรั้วผักกาดนะคะ นี่แหละ ยามกลางคืนก็สิเป็นการขุนประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม กับน้องส้มหลักๆเน้นๆเลยอะหัวใจของการ เฮ็ดอาหาร TMR นะคะและในแบบฉบับของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะก็คือ สิใส่แหล่งอาหารนะคะที่เรามีอยู่นะคะ ก็คือหญ้า เนเปียบ้างเนเปียท้ายเขื่อนเนเปียไต้หวัน เนาะเนเปียปากช่องหนึ่งแล้วแต่สถานการณ์ว่าณตอนนั้น พี่ณเพิ่นอยู่แปลงใดนะคะ ถ้าอยู่ทงหน้านะคะอยู่กับเนเปียไต้หวันตัดเนเปียไต้หวันมานะคะ อยู่ใกล้ๆอยู่กับนรกจักรพรรดิก็ตัดนรกจักรพรรดิมานะคะแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ เนาะ ส่วนข้าวโพดสับก็สิมีติดไว้นะคะแต่ว่า ส้มไม่ได้ใช้อาหารหยาบนะคะก็คือว่า หลักๆเราน้องส้มเนี่ยบ่ได้ใส่ว่าแบบต้องเป็นแบบ ข้าวโพดสับหลายๆจังซี้บ่แม่นนะคะก็คือสิเน้นไปทางพวกหญ้า คือน้องส้มสิเน้นไปทางพวก อาหารหยาบ ที่ฟาร์มส้มมีอ่ะที่ส้มบ่ต้องซื้อนะคะส่วนข้าวโพดสับเนี่ยส้มต้องซื้อ พอซื้อแล้วส้มก็จำกัดก็คือใช้ในปริมาณน้อยๆ เพื่อที่จะให้ใช้ได้นานๆนะคะก็สิใส่วิธีนี้เพราะว่าข้าวโพดสับที่น้องส้มซื้อมาที่ 20-30 ถุง ส้มสิบ่ได้เอาคาถุงไว้นะคะน้องส้มก็สิเอาอัดใส่ถังสีน้ำเงินไว้นะคะเพื่อที่จะให้สามารถใช้ได้นานๆนะคะ ถ้ามันอยู่ในถุงมันเสียไวนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะบรรยากาศยามแลงของคอกแพะนะคะ เนื่องจากเรามีตัวผู้นะคะหลายตัวนะคะทั้งบักมารวยทั้งบักแชมป์นะคะ อันตัวเมียเป็นสัตว์ที่หนึ่งคอกแทบพังนะคะ ก็เลยสภาพคอกก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ แชมป์ก็อ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนวันอ้วนคืนนะคะ นี่แหละค่ะการเลี้ยงแพะในแบบแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ก็หัวอาหารเราก็ใช้นะคะเพื่อลดระยะเวลาในการทำงานลดขั้นตอนลดกระบวนการในการทำงานนะคะอย่างน้อยนะคะการใช้อาหารเสริมนะคะ สิ่งที่น้องส้มได้จากการใช้อาหารเสริมปีนี้นะคะก็คือ 1 แพะส้มมีสุขภาพที่ดีนะคะ 2 ส้มสามารถบริหารจัดการนะคะ เรื่องอาหารแพะแล้วก็เวลาในการทำกิจกรรมประจำวันของเราได้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาไปหา กระถินนะคะ คนเลี้ยงแพะก็หลาย เฮาก็เบิ่งไว้มื้อนี้เฮาผ่าน กลับมาบ้าน กะว่ามื้ออื่นเอารถ ปิกอัพไปขนกฐินหม้องนั้นเต็มที่ ไปอีกรอบ เบิดซ้ำนะคะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะคะ ตัดไปเบิดเลยนะคะ กลับมาใหม่นะคะ กลับมานั่งคิด เอ๊ะ ออกมาแล้ว เราต้องได้กฐินกลับบ้าน มันต้องเดินทางไกลนะท่านผู้ชม แบบเดินทางไปไกลเรื่อย แล้วก็บ่แม่นว่ามันมีจุดมุ่งหมายอะ การหากฐินอะ บ่แม่นว่าเฮาเคยตัดหม่องนี้แล้วเฮาได้ตัดตลอดทั้งปีอะ มันบ่แม่น เพราะว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะมันเพิ่นมีการเลี้ยงแพะเพิ่มขึ้นเนาะ กฐินที่เกิดตามธรรมชาติมันก็ลดลงนะคะ ส้มก็เลยว่า เออ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับเกษตรกรนะคะ ที่แบบบางคนก็ยากเนาะ เทิงสิไปตัดกฐินให้แพะ เทิงสิเอางัวไปผูก ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้าหากฐินก็ยังบ่ได้นะคะ งัวก็ผูกสายบ่ได้ หญ้าข้าว ข้าวก็ต้องเกี่ยว รถเกี่ยวก็ต้องรอนะคะ มันอิหยังหลายๆ อย่างนะท่านผู้ชม ส้มก็เลยว่า เออ เราตัดปัญหาตรงนี้ไปแล้วกันนะคะ ใช้อาหารเสริมนิดหน่อยนะคะ ก็คือส้มก็ว่าส้มไม่ได้แบบอะไรนะ คือบางทีมันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะ เดือนหนึ่งเราตัดกฐินบวกค่าแรงเราอยู่ที่ 1,500 แต่ว่าส้มมาบวกลบคูณหารค่าอาหารเสริมของส้มอะอยู่ที่ 1,400 1,400 คือเราไม่เหนื่อย ตัดกฐินเมื่อยก็เมื่อย ค่าสึกหรอของรถยนต์ก็ไม่ได้คิดอีกนะคะ ค่าสึกหรอของคนก็บ่ได้คิดอีกนะคะ ก็เลย เออ ปรับเป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะ ปรับแล้วรู้สึกแบบสบายใจนะคะ ก็เลยอยากแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ กับเกษตรกรหลายๆ ท่านนะคะ การใช้อาหาร TMR นะคะ อย่าเปลี่ยนอาหารหยาบบ่อยนะคะ ถ้าเปลี่ยนอาหารหยาบบ่อย แพะมันสิบ่ค่อยกิน อย่างของน้องส้มอะ ส้มใส่หัวใจหลักเป็นเนเปีย ก็ยังเนเปียอยู่ตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้ใช้เนเปีย มื้อถัดไปใส่อิหยังเกาะ อันต้นบักถั่ว มื้อถัดไปใส่อันอิหยังล่ะ ข้าวโพดหมัก ใส่ไปทั่วทีปนั่นแหม ใช้ไปแบบไม่ได้คำนึงว่าวันนี้แพะมันแบบ มันเคยชินกับการกินอย่างเงี้ย แล้วพอเรามาเปลี่ยนอ่ะ มันจะไม่กิน แพะอะเขาจะนิสัยแบบนี้นะคะ จากการที่เลี้ยงเขามานะ บักแชม สิตวัดเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสั่งกิโลเลยนะมึง ดุเด็กน้อยนะคะ ถ้าตัวไหนที่อิ่มแล้วนะคะ ก็สิมาเฮ็ดแบบดาวกระจายนะคะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ อันนี้น้องดาวกระจายนะคะ เป็นแม่บล็อกสายแฟนซีนะคะ หนึ่งตัวที่เรามีนะคะ น้องก็ให้ลูกตัวหนึ่งนะคะ เบิ่ง อีคนสวยนะคะ บ่มีอีข้างหน้านะคะ อีข้างหน้าเลี้ยงลูกอยู่นะคะ อีนู้นนะคะ แอนนี่ เจ้าแอนนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มอิ่มแล้วนะคะ เริ่มสิแบบหาหม่องนอน หาจุดยืนนะคะเนี่ย เริ่มหาจุดยืนแบบนี้นะคะ แพะน้องส้มจะเป็นแบบว่าดึกๆ เริ่มหาจุดยืนนะคะ น้องสมหวังนะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่ณกรอกยาถ่ายพยาธิก่อนนะคะ ขนเริ่มมาแล้ว น้องก็คือว่าใกล้สิคลอดแล้วนะคะ น้องใกล้คลอดแล้ว จิ๋มบวมแล้ว น่าจะอีกเร็วๆ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เป็นแม่สาวท้องแรกนะคะ พึบ นี่ จิ๋มมานมมานะคะ ดาวกระจายนะคะ ส้มก็สิมีเวลาแบบนี้แหละค่ะ ก็คือสิเป็นยามแลงนะคะท่านผู้ชม สิได้เฮ็ดคลิปนะคะ แลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ สิพยายามนะคะ เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดแล้วมันได้ผล เฮ็ดแล้วก็มันเกิดปัญหานะคะ เพราะว่าการเลี้ยงแพะนะคะ เส้นทางการเลี้ยงแพะนะคะ ไม่ใช่เส้นทางที่สวยงามนะคะ บางทีถ้าเฮาบริหารจัดการบ่ได้ มันสิเป็นเส้นทางที่มีอุปสรรคมากมายนะคะ แต่ถ้าเฮาจัดการปัญหาได้นะคะ มันสิเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆ นะคะ ณ วันนี้นะคะ ก็คือจากที่เลี้ยงส้ม เอ้ย เลี้ยงส้ม เลี้ยงแพะมา 3 ปีนะคะ ยอมรับว่ามันคืนทุนให้น้องส้มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับกำไรนะคะ อยู่กับกำไรของเรานะคะ นี่ละกำไรที่อยู่ในคอกนะคะ ยุงเริ่มกัดแล้วนะคะ เว้าผิดเว้าถูกยุงก็กัดนะคะ ยุงมันกัด ดูท้องน้องแอนนะคะ มันรอให้ส้มแปรงขนให้ ส้มบ่ทันได้แปรงขนให้เขา ไป เดี๋ยวน้องส้มไปแปรงขนให้แพะก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ น้องส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ